สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้า พิเชษฐ์แจงวุ่น คุยทักษิณไม่มีเรื่องล้มรัฐบาล ลั่น ไม่ยอมถอย สอบต่อ ปมท่อส่งน้ำ EEC นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ และหัวหน้ากลุ่ม 16 กล่าวถึงคณะกรรมการกฎหมายและข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐมีมติลงโทษไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมของพรรค 6 เดือน กรณีไปเคลื่อนไหวร่วมกันกับฝ่ายค้านในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าการกล่าวหาตนทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับพรรคนั้น ความจริงนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโทรมาชวนจึงไปกินข้าวด้วยในฐานะคนรู้จักกัน ตนไม่ได้เป็นฝ่ายโทรไปชวน เมื่อมากินข้าวเลยพูดคุยในเรื่องของโครงการท่อส่งน้ำ EEC ที่เห็นตรงกันเรื่องความไม่โปร่งใส ไม่ได้วางแผน หารือในการล้มรัฐบาล นายพิเชษฐ์กล่าวต่ออีกว่า ส่วนการโทรศัพท์พูดคุยกับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เนื่องจากระหว่างรับประทานอาหาร นายยุทธพงศ์โทรศัพท์หาคุณทักษิณ เมื่อคุณทักษิณทราบว่าตนรับประทานอาหารอยู่ในวงก็พูดคุยด้วย เป็นการสนทนาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบปกติตามมารยาท เพราะเคยเป็นรัฐมนตรีในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายก เรื่องนี้มีพยานที่อยู่ในโต๊ะอาหาร ทั้งประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายมนูญ ศิวาภิรมย์รัตน์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ สอบถามได้เลยว่าไม่มีการวางแผนคุยในการล้มรัฐบาล การจะล้มรัฐบาลต้องทำในที่ลับ ไม่ทำในที่แจ้งเปิดเผย ให้ใครเห็นยืนยันแม้จะถูกพรรคพลังประชารัฐห้ามทำกิจกรรมยุ่งเกี่ยวกับพรรค 6 เดือน ผมก็ยังทำหน้าที่สสต่อได้ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 โดยจะเดินหน้าตรวจสอบความโปร่งใสในโครงการท่อส่งน้ำ EEC ต่อไปไม่ถอยแน่ นายพิเชษฐ์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ประวิตรไม่กังวลปม บิ๊กตู่นายก 8 ปี ยันศึกษาข้อกฎหมายแล้ว อยู่ครบเทอมแน่ เมื่อเวลา 11:50 น.ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะครบ 8 ปีว่าไม่กังวล เมื่อถามว่าศึกษาข้อกฎหมายในเรื่องดังกล่าวแล้วใช่หรือไม่พลเอกประวิตรพยักหน้ารับพร้อมกล่าวว่าเรื่อง8ปีไม่เป็นปัญหา ผู้สื่อข่าวถามถึงความชัดเจนในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประยุทธ์ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพลเอกประวิตรย้อนถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่ยื่นเมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์ได้ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินแล้วใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่ายื่น เมื่อถามว่ามั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่บริหารจนครบเทอมไม่มีปัญหาใช่หรือไม่พลเอกประวิตรพยักหน้าเมื่อถามย้ำว่าแล้วสมัยหน้าจะเป็นอย่างไรพลเอกประวิตรกล่าวว่าอีกเรื่องหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามว่าในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อนเปิดสมัยประชุมสภาหรือไม่พลเอกประวิตรไม่ตอบคำถามและขึ้นรถออกจากทำเนียบรัฐบาลความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองข่าวลือรัฐประหารปลิวว่อนภายใต้สถานการณ์ขัดแย้งเหตุปัจจัยอะไรทำให้เกิดข่าวลือว่าทหารอาจลากรถถังและปืนออกมาก่อการยึดอำนาจ 1. เป็นมาตรการจัดการกับ Lazada ของกองทัพ เริ่มจากกองทัพบกตามมาด้วยกองทัพเรือตามมาด้วยกองทัพอากาศ สำทับโดยผู้บัญชาการกองทัพไทยอันเฉียบขาด ขณะเดียวกัน 2. กระบวนการของอำนาจรัฐโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เดินหน้าจัดการกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องและมีลักษณะขยายวงไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมบนสกายวอล์กปทุมวันไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ พระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการออกโรงของ นาฏศิลป์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขณะเดียวกันการออกโรงสร้างความรุนแรงของเคร้อยล้านโดยเอาป้าเป้าเป็นเป้าหมายในการตบอย่างรุนแรงสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างสูงขึ้นโดยฉับพลันทันใดนั้น ทุกครั้งทุกการเคลื่อนไหวล้วนตอกย้ำและขยายปัญหาอันเป็นความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ให้ขยายออกไป จำเป็นต้องมองแต่ละภาพและความขัดแย้งซึ่งดำรงอยู่ภายในสังคมไทยอย่างสัมพันธ์กับการดำรงอยู่และเป้าหมายทางการเมืองของอำนาจรัฐที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นตัวแทน ความเป็นจริงหนึ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังต้องการอยู่ในอำนาจต่อไปอีก เป็นการดำรงอยู่ในอำนาจท่ามกลางความขัดแย้งไม่เพียงแต่ที่สะท้อนออกมาผ่านความรู้สึกในสังคมหากแต่รูปธรรมยังสัมผัสได้ จากความไม่พอใจของแต่ละกลุ่มทางการเมืองเนื่องจากเห็นว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่สามารถบริหารจัดการปัญหาทางเศรษฐกิจการเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ดำรงอยู่และดำเนินไปภายในสังคมไทยนับแต่เดือนมีนาคม 2562 เป็นต้นมาจึงไม่ได้มีแต่ระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาลหากแต่ปะทุขึ้นกระทั่งภายในของรัฐบาลเองเห็นได้จากสถานการณ์เมื่อเดือนกันยายน 2562 เด่นชัด ทั้งจากสถานการณ์ในเดือนกันยายน 2564 อย่างเด่นชัดทั้งจากสถานการณ์ในเดือนกันยายน 2564 อย่างสะท้อนการเบียดขบกันเองภายในกลุ่ม 3 ป.มากยิ่งขึ้นเป็นลำดับกระทั่งนำไปสู่ความคิดรัฐประหารเพื่อเป็นทางหนทางออกใหม่ ความคืบหน้ายุทธพงษ์เตือนบิ๊กป้อมระวังถูกยุบพรรคฐานครอบงำธรรมนัส ไม่ให้ร่วมดินเนอร์กับฝ่ายค้าน คุณยุทธพงษ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยแล้วว่าจะไม่ให้ไปกินข้าวเย็นกับพรรคเพื่อไทยกับกลุ่ม 16 และพรรคเล็ก ในวันที่ 23 พฤษภาว่า พลเอกประวิตรไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานของร้อยเอกธรรมนัสและพรรคเศรษฐกิจไทยระวังอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคพลังประชารัฐได้ร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้อยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วดังนั้นจะไปนัดดินเนอร์กับใครก็เป็นเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสและพรรคเศรษฐกิจไทยไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรจะไปครอบงำได้อย่างไร คุณยุทธพงศ์กล่าวต่ออีกว่าตั้งแต่แถลงข่าวไปน่ะตนยังไม่เห็นข่าวร้อยเอกธรรมนัสออกมาปฏิเสธนัดครั้งนี้ดังนั้น พลเอกประวิตรไม่ควรมายุ่งกับเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านและร้อยเอกธรรมนัสนัดรับประทานอาหารเพื่อพูดคุยปัญหาบ้านเมืองที่เศรษฐกิจพังพินาศคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองคนตายเพราะโควิด -19 เป็นหมื่นๆคน พลเอกประวิตรควรเอาเวลาไปหาเครื่องยนต์ใส่เรือดำน้ำที่จัดซื้อตั้งแต่สมัยที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมจะดีกว่าก่อนที่ฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 พลเอกประวิตรในฐานะบิดาแห่งเรือดำน้ำไทยจะโดนอภิปรายด้วยความคืบหน้า สมยศผนึกเครือข่ายแรงงาน ชุมนุมหน้าสถานทูตสหรัฐส่งเสียงถึงโจไบเดนคุยรัฐไทยปล่อยนักโทษการเมือง สืบเนื่องจากกรณีที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนที่กรุงวอชิงตันในวันที่ 12 ถึง 13 พฤษภาคมนี้ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางเข้าร่วมด้วย เมื่อ 10 พฤษภาคมเวลา 13 นาฬิกากลุ่มคณะราษฎรยกเลิก 112 วงเล็บครย.นำโดยนายสมยศพฤกษาเกษมสุข พร้อมด้วยเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน จัดกิจกรรมบริเวณหน้าสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ถนนวิทยุ เพื่อส่งสารถึงประธานาธิบดีโจไบเดนและผู้นำอาเซียนให้คำนึงถึงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย เป็นวาระสำคัญ การหารือเพื่อให้รัฐบาลไทยปล่อยตัวนักโทษการเมือง 11 คน และแก้ไขกฎหมายอาญายกเลิกมาตรา 112 เพื่อเป็นหลักประกันในสิทธิเสรีภาพ ประชาธิปไตยของคนไทย และประชาคมอาเซียน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศทั่วไปมีการผลัดกันปราศัยในประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนโดยชูภาพนักโทษทางการเมืองและเรียกร้องสิทธิการปล่อยตัวชั่วคราว ผู้ชุมนุมรายหนึ่งกล่าวว่าวันนี้ได้นำรูปของเพื่อนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีมาตรา 112 เพียงเพราะ ตั้งคำถามกับประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบภาษีรัฐสวัสดิการหรือเรื่องใดก็ตามการตั้งคำถามเป็นสิทธิที่ประชาชนทำได้และถ้าประเทศนี้มีสิทธิและเสรีภาพอย่างแท้จริงเราจะไม่มีคำว่านักโทษทางการเมือง นักโทษทางการเมืองคำนี้มาได้อย่างไรเพราะเขานั้น เห็นปัญหาที่รัฐแก้ไม่ได้จึงได้ออกมาพูดแต่เมื่อพูดแล้วเขากลับถูกริดรอนสิทธิ เสรีภาพจากมาตรา 112 หรือ 116 ยอดฮิตมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมาจึงอยากขอเชื้อเชิญเจ้าหน้าที่ออกมาชื่นชมใบหน้าของเพื่อนเรา เราเอารูปของพวกเขานั้นมาให้ท่านดูว่าณขณะนี้เขาต้องอยู่ในคุกและหากสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่สนับสนุนสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยอย่างที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเคยกล่าวไว้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะคำนึง และหยุดยั้งการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน เสรีภาพ รวมไปถึงประชาธิปไตยของประเทศไทย ผู้ชุมนุมกล่าว ด้านคุณเตย เยาวชนกลุ่มตีนไก่ปฏิวัติกล่าวว่า ยังมีเพื่อนอีกหลายคนถูกขังจากมาตรา 112 บางคนแค่ทำโพลยังต้องถูกจองจำดำเนินคดี จึงอยากขอให้ทุกคนสนใจใส่ใจการเมืองให้มากกว่านี้ เพราะเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำเสียสละมาก เช่นตะวันที่เสียสละชีวิตตัวเองออกมาเรียกร้องถึงกฎหมายที่มีปัญหา ในตอนท้ายตัวแทนจากสถานทูตสหรัฐออกมารับหนังสือจากผู้ชุมนุมซึ่งมีการชู3นิ้วและตะโกนปล่อยเพื่อนเรายกเลิกมาตรา 112 รวมถึงเผารูปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกด้วย